Give it to me like.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่องเอิญ S P ขงเบ้งหนึ่งแปดหกนะคะ วันนี้พบกับเอิญนะคะ EP สาม จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัวหัวเดี่ยวตู้ทึบนะคะ เป็นรุ่นที่หายากมากคันนี้ เกียร์ออโต้หายากแบบยากจริงๆนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยมาก มือเดียวด้วยนะคะ ลำดับเดียวเลย เข้ามาดูรถนะคะ ได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเอง เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ มาประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาดูรถคันนี้กันนะคะ ก่อนรับชมต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ บอดี้ตัวรถกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ เรียงกันนะคะ แบบนี้เลยสวยๆเดิมๆ โลโก้ของตัว Toyota อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ทะเบียนรถ ห้าห้าสามเจ็ด นะ ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเลย นี่ตัวยางนะคะของคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะของ Goodyear นะ ได้ยางปีใหม่ของ Goodyear ล้อกระทะหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะด้านบนตัวรถมีโลโก้ของตัว Hilux นะคะ ที่ด้านแก้มแล้วก็ไฟกระพริบนะคะ ด้านข้างพร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ นี่ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดของตัว Revo นะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจแบบนี้เลย กุญแจแบบนี้เลยนะ ตู้ทึบมีมาให้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานในช่วงนี้นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวตู้ทึบนะคะ นี่ เขาบอกว่าอะไรนะสส ช่วงนี้จะหาเสียงใช่ไหมคะพี่หาเสียงนี่ต้องเอาอันนี้ไปแล้วนะคะ หัวเดี่ยวเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ปีใหม่ด้วย นี่สีขาวด้วยนะคะ พร้อมกับตัวภายในกว้างๆแบบนี้เลย ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกัน นี่ ภายในตัวรถนะคะ เขาได้เป็นตู้ทึบนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นไปยืนให้ดู ฮึบ
ขนาดหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด นะคะ เอิญสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ แต่เนี้ยสูงแบบว่าห่างกับเอิญประมาณคืบหนึ่งเลยนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่ด้านในกว้างมากนะคะ เอาไว้ไปขนของบรรทุกของบอกเลยคุ้มแน่นอนนะคะคันนี้รถทำมาหากินนะ นี่เลย แนะนำนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจนะคะ จองรถคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองล็อกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันเลย เดี๋ยวไปทางนี้เลยนะคะ อ่าในส่วนของภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะคะ ห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูกันนะคะ นี่คันนี้นะคะหน้าปัดตัวรถนะคะ ใหม่กริบแบบนี้เลย สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีไฟโชว์นะคะ พร้อมพวงมาลัยเป็นแบบ power รถไม่ตากแดดมาแน่นอนนะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะ พร้อมกับตัวจอนะคะของคันนี้ ได้ในส่วนของตัวจอมาด้วยนะคะ คันนี้เป็นจอทัชสกรีนนะ แล้วก็มีกล้องไหมนะ
ไม่มี
คันนี้ไม่มีกล้องหลังนะคะ อ่ะ
เป็น Apple CarPlay Auto
Apple CarPlay Auto โอเค
Auto Apple CarPlay
บลูทูธ Apple CarPlay นะคะ มีมาให้เรียบร้อย Air Manual นะคะ พร้อมกับ
ก็เขาเนี่ยเขาเสริมมา
นี่ เสริมสาย ยู เอส บี มาด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็ ยู เอส บี เหมือนกัน
ใช่
นี่เขาติดมาให้เพิ่ม ช่องวางแก้วสองฝั่งได้รถเกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะคันนี้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ ที่เขาแต่งมาเหมือนจะมีไฟเลยนะ ใช่ไหม
ไม่รู้
มันเป็นเหมือนไฟเลยนะคะอันนี้ก็คือเขาแต่งมาให้นะคะ บนเพดานนะคะ ดูดีมาก ดูดีจริง ดูดีมากๆ แอร์เย็นมากด้วยนะคะคันนี้พร้อมกับภายในนะคะ ที่ดูดีมากๆเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ที่เขามีพรมด้านบนมาให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างประตูนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันดีกว่า อ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จด สองพัน ปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ คันนี้ห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ให้เห็นตัวเครื่องเลยนะคะ รายละเอียดแต่ละจุดนะคะ เดิมๆเลยนะ หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ คานด้านหน้านะคะ เดิมๆแบบนี้เลย นี่รายละเอียดของตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบแบบนี้แบตเตอรี่ได้ของแบตใหม่ด้วย แบตใหม่โครงสร้างเดิมบอกเลยน็อตเดิมทั้งคันไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆด้วยนะคะ ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยนะคะ หัวเดี่ยว สี่ประตูนะคะเท่ หัวเดี่ยวสองประตูนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจหรือว่าหารถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็จบการรีวิวคันนี้นะคะ ถูกใจนะคะ หรือสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ มีว่างคันเดียวเท่านั้นนะคะ ว่างคันเดียวเท่านั้นนะเกียร์ออโต้ด้วย รถหายากมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ